เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการบ้านนี้มีคนห่วงใย เป็นรายการที่สานสายใยสื่อสัมพันธ์ระหว่างชาวมือบนกับคนมือล่างให้มีโอกาสได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ วันนี้เรากลับมาที่ปัตตานีอีกครั้งหนึ่งที่ตะลุโบะนะฮะ มัสยิดกระจกสีเขียวด้านหน้าปากซอยนี้นะครับ บ้านนี้คือครอบครัวดอนิมีลูก 4 คนครับเป็นลูกกำพร้า ที่สำคัญก็มีแม่ที่รับผิดชอบ แล้วก็ แม่ที่อดทน เพียรพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกได้มีโอกาสทางการศึกษา วันนี้เรากลับมากับคุณสาวินีอยู่เป็นสุขนะครับ ที่นี่เธอเมื่อ 4 ปีที่แล้วเรามาเยี่ยมครอบครัวนี้ หลังจากที่บิดาเขาเสีย คุณแม่เองก็นี่แหละครับ ปักผ้าเย็บผ้าตัดเสื้อซ่อมผ้า ปัจจุบันเธอคุณอาซิซะห์เนี่ยนะครับแลแรเขาทำอาชีพรับจ้างนะฮะที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง มีรายได้วันละ 270 บาท แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องสร้างอาชีพเสริมโดยการตัดเย็บซ่อมเสื้อผ้า หรือแม้แต่ แพ็คเครื่องเทศนะรับนำเครื่องเทศมาใส่ซองแพ็คติดแผง อันนี้มีรายได้เนี่ยแผงละ 3 บาท แต่อัลฮัมดุลิลละห์ คนในบ้านทั้งครอบครัวเนี่ยช่วยกันสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเขา เป็นที่น่ายินดีครับ เราภูมิใจกับคุณแม่ของเด็กคุณอาซิซะห์แลแรนี้ เธอไม่มีหนี้สินเลย เธอสร้างครอบครัวประคับประคองด้วยกับอาชีพการงานแสวงหารายได้ ปัจจัยยังชีพด้วยกับความดีนี้นะเธอขอความร่วมมือลูกๆทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างรายได้ให้กับบ้าน ด้วยเหตุนี้เธอจึงไม่มีหนี้สิน อย่างไรก็ตามนะตอนนี้กำลังขยับขยาย มีพี่ชายของสามีเนี่ยมาเริ่มสร้างกับลูกๆของเธอสร้างบ้านขยับขยายให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ไปรับชมกันครับว่าเธอมีวิธีการดูแลลูกแล้วสร้างอาชีพของเธออย่างไรถึงไม่มีหนี้สินในทุกๆวันนี้ ติดตามรับชมกันครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้น ฉันคือคนพิเศ
ท่านผู้ชมครับเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับบ้านนี้เนี่ย ครอบครัวดอนิ อยู่ที่ ปัตตานีแห่งนี้ตรงนี้เนี่ยตะลุโบะนะ ตะลุโบะนะ ครั้งที่แล้วคุณสาวินีอยู่เป็นสุขนี่แหละพาเรามานะครับได้มาเยี่ยมเยียนหญิงม่ายลูก4คนนะครับทำให้เรา พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยการพยายามที่จะ ดูแลลูกที่เป็นลูกกำพร้าการต่อสู้ชีวิตการสร้างอาชีพนะครับก็ทำให้ ไม่ต้องมีหนี้ก็ได้ นะถึงแม้ว่าอยู่ในสภาพที่ขาดแคลนบ้างบางครั้งคราวเนี่ยเมื่อ อดทนแล้วก็จัดระเบียบในการใช้จ่าย ก็สามารถเอาตัวรอดได้ นะครับ ดีใจอีกครั้งหนึ่งที่กลับมานะฮะ อยากจะให้ คุณแม่ของเด็กคุณอาซีซะนะฮะได้เล่าให้ฟังในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ดำเนินชีวิตอย่างไรการเลี้ยงดูลูกทราบว่าลูกเนี่ยคนโตก็เรียนระดับมหาลัยแล้วนะครับคนรองมาวันนี้เนี่ยบ้านเราเรียนทุกคนเลย ลูกเนี่ยสามารถเรียนได้ทุกคนนะฮะ แต่คุณแม่บอกว่า ทำงานอยู่หนึ่งเดียวคนเดียว ไม่มีหนี้สินมาชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ดีใจด้วยกับการที่ประคับประคองครอบครัวของเราได้ ลูกเนี่ยได้ส่งเสียให้เรียนหนังสือได้ได้สร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับลูก แล้วก็แม่เองก็อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยบ้างแต่ว่าไม่มีหนี้สินตรงนี้ประคับประคองชีวิตแล้วก็ครอบครัวเราอย่างไรมีเทคนิคการดูแลครอบครัวยังไง เพื่อได้เป็นแบบอย่างกับ ครอบครัวกำพร้าอื่นๆหญิงม่ายคนอื่นๆว่าเราต่อสู้ชีวิตอย่างไร
ยังไงดีอะ
ทำอะไรก่อนตอนนี้ทำอาชีพอะไรเดิมเนี่ย ตัดเสื้อผ้า
ค่ะ
ตัดเย็บรักงานมาตัดนะส่งใช่ไหมฮะตอนนั้นรายได้เป็นไงจำได้ที่ตอนมาเยี่ยมตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่อะไรอะ แบบไหนอะ บางทีก็ได้มากบางทีก็ได้น้อย
ไม่แน่นอน
จะเอาไม่ได้นอนอ่ะ
ไม่แน่นอน แล้วก็ ทำไงตอนนี้ลูกเริ่มโตขึ้นใช้จ่ายมากขึ้น แล้วเราทำยังไง มี
ก็ขยันทำงานอันนี้เสริม ค้าขายเป็นลูกจ้างก็งานหลักแล้วก็ที่บ้านก็คือเย็บอันนี้เสริม
ไปรับจ้าง ร้านอาหารหรืออะไรนะ
ค่ะร้านอาหาร
ที่ตะลุโบะนี่แหละ
ค่ะ
ไปรับจ้างรายได้วันละเท่าไหร่เขาให้วันละเท่าไหร่
ค่ะ 270
270ตั้งแต่เวลา
6:30ถึงบ่าย 3
6 โมงเช้า
ค่ะ
6:30 น.ถึง 15 นาฬิกา
ค่ะ
กี่ชั่วโมงเนี่ย นับได้ไหม
แหมว่า9 ชั่วโมง <laughs> ประมาณนั้นแหละ
อ่ะ ก็โอเค ได้รายได้วันละ270ได้ทุกวัน
ค่ะให้
หรือได้ไปรับเป็นเดือน
เอาทุกวันเสร็จงานก็ให้ค่ะ
ขอรับทุกวันเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายทุกวัน
ใช่
คุณมนตรีเขาต้องขอรับวันละ270 บาทออกไปแล้ววันไหนร้านหยุดมีไหม
วันศุกร์วันเดียวค่ะ
หยุดวันศุกร์ได้รับด้วยไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ทำก็ไม่ได้รับ
ค่ะ
แสดงว่ายังเป็นพนักงานชั่วคราวอยู่
ค่ะ
ใช่ไหม ไม่ได้เป็นอัลฮัมดุลิลละแหละแต่เรามีรายได้เกือบทุกวัน เดือนละ26วัน ใช่ไหมขาด4วัน นะ ลูกคนโตเนี่ยฟังพี่น้องผู้ชมรายการนะก็ต้องต่อสู้ชีวิต ออกไปค้าขายรับจ้างแล้วก็กลับมาเนี่ยมาหาอาชีพเสริมรายได้เสริมจากการ ทำอะไร
เย็บผ้า
เย็บซ่อมผ้ารับซ่อมด้วย
ซ่อมผ้า อย่าใช่
นะ พี่น้องด้านหน้าเนี่ยเขาบันไดเนี่ยเดิมเราขึ้นด้านหน้านี่วันนี้ขึ้นไม่ได้ ต้องมาเข้าด้านหลังแต่มีเห็นว่ามีแผนว่าจะทำบ้านทำอะไรอยู่ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ลูกคนโตเนี่ยคือวันละ270 บาทมีรายได้เสริมเนี่ยได้บ้างนะ มีเยอะไหมรายได้พิเศษเนี่ยที่ทำ
อันนี้ก็ไม่ได้นอนเหมือนกัน
ไม่แน่นอน 100 บาทได้ไหมประมาณ
ค่ะ เกินประมาณ
อ๋อความดุลละเกินนะมีหน้าแล้วไม่มีหนี้
<laughs>
แสดงว่าเป็นที่รู้จักแล้วเรารับซ่อมผ้าทำปักผ้าเย็บผ้าตัดเสื้อผ้าด้วยไหม
แต่ก่อนตัดแต่เดี๋ยวนี้ไม่ทันก็เลยแค่ซ่อมอย่างเดียวแล้วก็มีการแพ็ค เครื่องเทศนั่นด้วยก็เลย
อ๋อนี่ไงผมยังจำได้แพ็คเครื่องเทศเนี่ย
<laughs> แพ็คเครื่องเทศไปด้วยก็เลยกลับจากทำงานก็แพ็คอันนี้ต่อ
นะ ได้เท่าไหร่ ลูกๆช่วยกันแพ็คด้วยไหม
ค่ะช่วยกัน
ทุกคนต้องมีงานทำหมด
ค่ะ
ทุกคนต้องช่วยงานที่บ้านเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเรา แพ็คเครื่องเทศด้วยไหม ฮะ
อันนี้ตัก
ทำอะไร ตัก
ตุมบานั้น
อากุรมา
ผง ตุมบายาผ้านั้นยาตักอันนี้หน้าที่ตัก คนโตมีหน้าที่ใส่แล้วก็แม็กแล้วก็แพ็คเนี่ยค่ะ
ก็ทุกคนมีส่วนร่วมหมด
มีส่วนร่วมหมด
นะ โอ้อัลฮัมดุลิลละห์ นี่คือความสามัคคีของครอบครัวจึงเป็นเหตุให้บ้านนี้เนี่ยบ้านดอนนี้เนี่ย ไม่มีหนี้สิน อัลฮัมดุลิลละห์ ลูกคนโตเรียนอะไรฮะ ที่ไหน
ที่ตรังค่ะ
ที่จังหวัดตรังในระดับมหาลัย
ค่ะ
ใช่ไหม เอาตังค์ที่ไหนส่งให้เขา
เฉลี่ยเงินที่ทำงานเก็บไว้โยจะขอประมาณ2 อาทิตย์500ประมาณ3 อาทิตย์500
มาชาอัลลอฮ์
แล้วก็โย
แล้ว
ใช้เงินกู้ของโยต้องประหยัดไง
อ๋อเอาเงิน เอามาเรียนก่อนกู้เงินรัฐ
ค่ะอ๋อค่ะ
นะเขาคิดดอกไหมเนี่ย
ไม่รู้คิดดอกแล้วนะ
แต่ต้องใช้เขา
<laughs> ใช่เลย
ฮะคิดไหมคิด คิดไม่แพงนักแต่ว่านั่นแหละก็เป็นการสร้างโอกาสได้เรียนหนังสือคนโตนะเรียนดีไหมเขาผ่านหมดไหม
ค่ะ เรียนดีค่ะ
เขาพยายามผ่านหมดอัลฮัมดุลิลละห์ คนที่สองตอนนี้เรียนที่ไหนฮะ
พัฒนาอิสลาม
คนที่สองชื่อว่า
ปัตมา
ปัทมา พัฒนาอิสลามอยู่แถวๆนี้ไหมใกล้
สนิงค่ะ
สนิงแล้วชั้นระดับ
ม.6
เรียนเกรดเท่าไหร่ยังไง
3 จุดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ยังไม่
เราให้เขาไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่
40
อะไรนะ
40 บาท
40ได้ยินว่าตี10 40 บาท
40
พอไหมเขาพอม.6 นะ
ต้องประหยัดค่ะ
ไปทานข้าวกลางวันที่นู่น
ค่ะ
40แล้วคนนี้เรียนที่ไหนคนที่สามเนี่ย
เตรียมศึกษาก็เตรียมบาตูนั้น
คนนี้ได้ไปโรงเรียน วันละ
25
25 บาท
เข้าฟรี
มาชาอัลลอฮ์ มีจักรยานไปหรือว่านั่งรถไป
นั่งรถ
รถเครื่องหรือรถยนต์
คือ
รถเครื่อง รถมอเตอร์ไซค์จ่ายตังค์ไหมหรือเอาไปเอง
พี่ไปส่ง
อ๋อพี่ไปส่งคนเล็ก ซิดดี้
เรียนที่ไหน
เรียนที่ไหนครับ
อาลูโบ
อาลูโบ ได้ไปโรงเรียนวันเท่าไหร่
30
30มากกว่าเขาอีก มากกว่าพี่กินมากกว่าหรือว่า เห็นว่าไปฝากที่โรงเรียนด้วยเหรอ
ฝาก
ฝากเท่าไหร่
10 บาท
10 บาทโอ้โหทุกคนนี่มี นะเป็นเรื่องดีมากบ้านนี้เนี่ย แม่ดุไหม แม่ตีบ้างไหม ไม่ตีเลยโอ้มาชาอัลลอฮ์ได้แพ็คเครื่องเทศบ้างไหมได้ช่วยทำเครื่องเทศไหม อ้าว ซิดดิกทำอะไรซิดดิกทำอะไรครับ
ตักเหมือนกัน
ตักเหมือนกัน <laughs> นะช่วยเขาตักเครื่องเทศเหมือนกันนี่ใช่ไหม อัลฮัมดุลิลละห์ มีหนี้สินเท่าไหร่
ถ้ามีหนี้สินก็คือของรอยดาที่กู้นั่นแหละ
หนี้ที่กู้นะเขากู้มาเท่าไหร่พอทราบไหม
ไม่ทราบค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นครอบครัวตัวอย่างนะอยากจะใช้คำว่าครอบครัวตัวอย่างเลย หลายคนนะแม้กระทั่งคนรวยก็มีหนี้สินนะ แต่นี่ไม่ประสงค์ครอบครัวนี้เนี่ยคุณอาซิซาเนี่ย ไม่ประสงค์ที่จะมีหนี้สิน อัลฮัมดุลิลละห์นอนหลับสบายคนที่ไม่มีหนี้เนี่ยนะแต่ว่าลูกคนโตเนี่ยต้องกู้เรียนเป็นไรอินชาอัลลอฮ์ช่วยกันนะ วันใดที่เขาสำเร็จการศึกษามาแล้ว มีหน้าที่การงานทำที่ดีได้เนี่ยเขาก็จะกลับมาดูแลเรา นะครับ วันนี้ผมกลับมากับทีมงานคุณอายุคุณมนตรีพวกเราเนี่ยแม้แต่คุณสาวินีเนี่ยนะครับกลับมาก็ จะมาดูแลกัน จะมาเยียวยากันว่ามีพี่น้องเนี่ยฝาก เงินมาหลังจากที่เรานำเรื่องราวของเขาไปออกอากาศบ้างเนี่ย ก็มีพี่น้องสนใจแล้วก็ อยากจะแบ่งปันนะฮะมาสู่ครอบครัวเรา พอมาได้ยินเรื่องราวของเขายิ่งดีใจความรู้สึกเนี่ยอัลลอฮ์ให้บารอกะห์ความจำเริญในรายได้ที่เขาได้มาบริสุทธิ์แล้วก็ เขา พยายามทุกสิ่งอย่างเพื่อให้ สร้างรายได้ให้กับครอบครัว นะด้วยเหตุนี้แหละจึงปลอดหนี้สิน นะครับคุณอามิเนาะนะคุณอามิเนาะมาอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกะนี่นะคุณอาซิซะแล้วก็พูดก็จะได้ยินทั่วถึงวันนั้นจำวันนั้นได้ไหมเหตุการณ์ที่เราได้มาเยี่ยมกันบันไดยังอยู่ด้านนี้นะฮะ แล้วก็เห็นสภาพความเดือดร้อนลูก4 คนวันนั้นเนี่ยคนนี้ยังเล็กๆอยู่เลยคนนี้ยังพอคุยได้บ้างนะฮะเป็นยังไงบ้างนึกย้อนหลังไปลองเล่าให้ฟัง
ค่ะ
พี่น้องผู้ชมรายการจะได้
อืม ตอนแรกมีเป็นเพื่อนบ้านที่นี่นะคะ
ครับ
ก็เหมือนญาติญาติกันนะห่างๆกันนะ แล้วก็ พอเจอเขาครั้งแรกก็ตกใจเพราะไม่เคยได้มาบ้านเขาไง
อืม
บันไดเหมือนบันไดลิงใช่ไหมตอนแรกอ่ะขึ้นมาก็
อ่า
เหมือนแบบกลัวจะหล่นอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนี้ก็คราวที่แล้วเนี่ยโดน
อืม
น้ำท่วมก็เลยพังไป
นั้น
อืมอืมอืม
ตอนนี้ก็ต้องขึ้นด้านหลัง
ครับ
นะ ก็เห็นเขาขยันอะแล้วก็ คือแบบภูมิใจอะพอเห็นแล้วอะเขาทำงานแล้วก็ไปทำอยู่เป็นลูกจ้างเขาอะนะ
อืม
ตรงร้านตรงเนี้ยคือล้างจานนู่นนี่นั่น เสิร์ฟอาหารอะไรทุกอย่างที่เขาใช้อ่ะ
ครับ
ประมาณนั้นอะที่เขาใช้อะไรคือเจ้าของเขาใช้อะไรก็ทำหมด
อืม
นั่นอะ คือจะไปทำไกลก็ไม่ได้ก็อยู่ในเนี้ย
อืม ครับอืม
แต่รายได้มันก็ไม่มีเยอะนะที่แพ็คอย่างเงี้ยมัน เขาคิดยังไงแล้วนะชุดหนึ่งไม่
ได้ยังไงเครื่องเทศ
แผงหนึ่ง3 บาท
เออ
แผงละ3 บาทเอง
แผงเนี่ยแผงหนึ่ง
ค่ะ
แล้วได้กี่แผงวันหนึ่งอ่ะ
ที่
ประมาณ70และ80หรือว่า100 แผงค่ะ
100 แผง โอ้มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์นี่
ช่วยกันก็จะได้100 แผงบ้าง
อืมนั่นแหละ
แพ็คจนเก่งแล้วกรอกใส่ถุง
ใช่ใช่
แล้วก็มาแพ็คแล้วเย็บติดแผงอีก
ค่ะ
เออ
ใช่ไหม
มันเป็นเครื่องเทศ พวกที่ว่าเขาไปทำซุปทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
ที่ไปอยู่ตามร้านของชำ
ครับครับ อืมอืมอืม
แล้วดึงอ่ะ
อืมอืม
ดึงอันหนึ่ง5 บาท10 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืมอืม
อย่างนั้น
เห็นเขาแล้วรู้สึกภูมิใจไหม
รู้สึกภูมิใจแล้วดีใจแบบมาทักทายตลอดอ่ะหลังจากที่รายการมาทำตอนนั้นนะ
ครับครับ
ก็จะแวะมามีอะไรก็มีเสื้ออะไรที่มันต้องซ่อมก็มาให้เขาซ่อม
อ๋อ
นั่นแหละค่ะ
ครับ
อ่า
ถามตรงๆคุณอาซิซะเหนื่อยไหม
นี่ค่ะ
อืม
ที่ทำทุกวันนี้เพื่ออะไร
เพื่อให้ลูกๆสบายค่ะจะได้เรียนหนังสือสูงๆ
สัปดาห์หยุด1 วันท้อไหมโอ้โหต้องออกไปแต่เช้า 6:30 นในขณะที่คนอื่น เขามีสามีคอยดูแลเขาไม่ต้อง เหนื่อยหนักอย่างเราไม่ต้องรับผิดชอบลูก4 คนอย่างเงี้ยมันมีข้อเปรียบเทียบไหมเราในใจเนี่ยเราคิดยังไง อยากจะให้พูดออกมาเพื่อให้เป็นบทเรียนให้กับ
อะไรอ่ะ
หญิงม่ายอีกหลายๆคนที่เขาท้อแท้อยู่
ให้สู้นั่นนะพูด
อืม
อ่า
ปกติ
พูดไปตามที่เราคิด
เพราะว่าอยาก
เขาอยากให้ลูกสบาย
อ่า
อยากให้แบบครอบครัวเหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ครับ
แต่โอกาสเนี่ยมันก็มีน้อย
อืม
เพราะว่าไม่มีสามีช่วยเหลือ
ลูกเราคาดหวังอะไรกับลูกลองพูดให้ฟังด้วยว่าเราเหน็ดเหนื่อยทุกวันนี้เพื่อลูกก็จริงแต่ว่า
อาจจะ อยากให้ลูกเป็น
ทั้งที่เราเหนื่อยอะแต่ว่าบั้นปลายเราต้องการอะไรเห็นลูกๆความสำเร็จอะไรต่างๆ
เออใช่จะให้ลูกประสบความสำเร็จในการเรียนและมีงานที่ดีทำอย่างนั้นนะคะ
อืม
แต่ลูกนี่ก็เรียนเกี่ยวกับศาสนาทุกคนนะ
ค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์
ลูกเรียนทาง
คนนี้ชื่อ
ซับรี
ซาบรี
ซับรีมุฮัมมัดซับรีใช่ไหม เห็นแม่ทำงานหนักไหม เหนื่อยไหมเห็นเหมือนแม่เคยพูดให้ฟังบ้างไหมว่า ฮะแม่เคยร้องให้เห็นไหม
ไม่
ไม่เคยเลยเห็นไหม
อดทน อดทนสูง
ความอดทนสูงมาก ขอตังค์ทีไรได้ทุกครั้งไหม
ไม่ขอ
ไม่ขอ ทำไมถึงไม่ขอ
ขอบางครั้ง
ฮะ
บางครั้งขอ
ไม่อยากจะขอเพราะ กลัวแม่จะ เดือดร้อนใช่ไหม
อ่า
ไม่อยากขอ ขอเป็นบางครั้ง ลูกก็ดีครับพี่น้อง ลูกก็เป็นเด็กดีนะครับคุณมนตรีสมานวนิชเป็นผู้ใหญ่ของเรานะฮะได้มีโอกาสเดินทางมาทางภาคใต้เนี่ยหลายครั้งเรียกว่าจะเป็น คนในองค์กรเราเนี่ยคุณมนตรีมามากที่สุดนะครับเห็นสภาพ อาจจะบ้านเนี่ยอาจจะไม่สวยหรูนะฮะ เห็นที่เราคุยกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเป็นยังไงคุณมนตรีคิดเห็นยังไงครับ
บิสมิลลาห์ครับข้อ ผมว่าเป็นตัวอย่างบ้านหนึ่งเลยบ้านหญิงม่ายที่ สามารถ เขาเรียกว่าทำ สร้างอาชีพสร้างรายได้จนกระทั่งไม่มีหนี้สิน นะฮะผมว่าเป็นตัวอย่างที่ผมสามารถจะเอาไปพูดกับหญิงม่ายครอบครัวอื่นได้เลย นะความอดทนลูก4 คนไม่น้อยนะ สำหรับเราทำงานคนเดียวเพราะว่าหลายๆคนกรุงเทพเนี่ยเวลาลูกหลายคน2 คนเองเนี่ย ได้รายได้เท่านี้ไม่พอใช้
ครับ
ไม่พอแน่นอนนะฮะแต่นี่อดทน ถ้าพี่น้องบอกว่าเอาก็ทางภาคใต้สามารถจะปลูกนู่นปลูกนี่ที่นี่ไม่ใช่ไม่มีที่ดินที่จะมาปลูก อะไรแต่สามารถจะดูแลตัวเองในขณะที่ได้แค่วันละ 270 บาทนะผมถือว่าเป็นตัวแบบอย่างที่ดีเลยถึงแม้ว่า
70
คิดว่าผมว่าในเรื่องอันหนึ่งก็คือคุณแม่อดทนมาก นะฮะความเป็นอยู่ความอะไรเนี่ยลูกไม่สามารถจะรู้ได้หรอกแต่ถ้าเผื่ออย่างคนผู้ใหญ่ด้วยกันจะรู้เลยว่า ลูก3 คนเนี่ย100
อืม
นะผมได้ต้อง100ต้องจ่ายทุกวันก็เหลือแค่100 กว่าบาทนะ170เนี่ยเดี๋ยวจะส่งให้ลูกคนโตอีกนะฮะอาทิตย์ละ500 นะฮะแม่จะเหลือใช้ไม่เท่าไหร่แต่ก็เจียดให้ลูกจนสามารถจะให้ลูกใช้จนสามารถไม่มีหนี้สินเนี่ยผมว่าถือว่าผมชมเชยมาก ชมเชยมากแล้วก็ อยากให้กำลังใจนะครับเพราะว่า ผลลัพธ์ออกมาคืออยู่ที่ลูกแหละตอนนี้ลูกได้เรียนทุกคนบางคนลูกไม่ได้เรียนเลยนะต้องออกมาช่วยแม่ทำงานแต่นี้ลูกได้เรียนผมชมมากๆเลย นะครับเพราะว่าความพยายามความต่อสู้และโดยเฉพาะ ธรรมะของเรานะฮะลูกเรียนศาสนา นะฮะแม่ละหมาดครบ5เวลาอัลลอฮ์จะให้ถึงแม้ว่าจะได้เงิน270เนี่ยแต่มันคุณค่ามากกว่านั้น เราถึงได้อยู่ได้นะฮะ แล้วสิ่งต่างๆคิดไหมฮะว่าวันเนี้ยเราจะมี พี่น้องที่บริจาคมาจะนำเงินมาให้เราส่วนหนึ่งเราเลยเคยคิดไหม
อืม
ค่ะ
นี่แหละฮะเพราะว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ยผลตอบแทนโดยที่เราไม่รู้หรอกนะฮะวันหนึ่งเราจะให้สิ่งที่ดีนะฮะโดยเฉพาะบ้านเราก็ทางขึ้นก็ไม่มีแล้วตอนนี้สิ่ง
อืม
ก็สามารถจะได้นำเงินก็เนี่ยไปดึงนั่นได้นะครับก็ จะพยายามจะบอกกับพี่น้องนะช่วยกันบริจาคเสริม
อืม
ถ้าพี่น้องจะบริจาคเพิ่มเติมให้กับครอบครัวดอนนี้เนี่ยนะฮะในการที่เขาจะมาซ่อมแซมบ้านเนี่ยยินดีเลยนะฮะโดยผ่านมูลนิธิสถานชนนะฮะก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับที่คุณบินชีสุวรรณดีนะครับ
ครับขอบคุณคุณมนตรีฮะ ถามนิดหนึ่งด้านหน้าเนี่ยเดิมที่เป็นบันไดขึ้นเห็นกำลังขึ้นบ้านอยู่เนี่ย ขึ้นเสาเนี่ยเราขึ้นเองหรือใครมาทำให้อย่างไร
น้องชายสามีค่ะอย่าทำให้ก็เลยไม่ได้จ้างใครทำว่าเมื่อไหร่ก็ทำแล้วก็ลูกๆปะค่ะปะ
ก็เป็นช่าง
ช่วยกัน
ก็ช่วยกัน ช่วยกัน ขนปูนขนทรายอะไรช่วยกันหมดเลย
นี่หน้าละมันเปลี่ยนบันไดไปขึ้นข้างหลังด้วย เรียกว่าค่อยๆทำค่อยเป็นค่อยไปมีเงินเท่าไหร่ก็มาทำเก็บเงินได้เท่าไหร่ก็
ค่ะ ก็เป็น ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ได้มามีพี่น้องรวบรวมมาเนี่ยนะครับ 10,000 บาท
ค่ะ
นะฮะอาจจะ ใช้เก็บไว้เป็นทุนสำรองในการรักษาพยาบาลหรือแม้แต่ เรื่องทุนการศึกษาของลูกบางครั้งคราวนะฮะ คุณมนตรีเป็นไงฮะควักมาเพิ่มมาแล้วนะฮะ
อืม
นี่เป็นสกาดของ ผู้ใหญ่ใจดีเขาฝากมาด้วยอีก 2,000 บาท
ขอบคุณค่ะ
ก็รวมเป็น 12,000 บาทนะฮะคุณมนตรีให้มอบคุณมนตรีได้มอบนะฮะให้คุณสาวินีอยู่เป็นสุขเนี่ยได้มอบให้กับ คุณอาซิซะนะฮะไว้นี่คือกำลังใจที่คุณเป็นคนดีแล้วก็ดูแลลูกเป็นอย่างดีและขอเป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตอดทนแล้วก็เพียรพยายามที่จะผลักดันให้
ค่ะ
ลูกนั้นได้รับความสำเร็จในอนาคต พอลูกเราผลิดอกออกผลมาลูกเราสำเร็จแล้วเนี่ยนะผมเชื่อว่าเราจะเหนื่อยน้อยลง
ค่ะ
ในอนาคตข้างหน้าอินชาอัลลอฮ์นะครับ
อินชาอัลลอฮ์
ขอดุอาให้ ปัจจัยยังชีพที่ได้รับมามีบารอกะห์มีความจำเริญ เพียงพอต่อการใช้จ่ายในครอบครัว นะแล้วลูกของคุณให้เป็นลูกที่ดี พี่น้อง เขาคงไม่ได้สะดวกสบายฮะดูนิ้วดินะมีสีแดงด้วยนะ <laughs> ก็คือน่าจะลำบากพอสมควรนะฮะอยากจะบอกอะไรในวันนี้ที่เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งมาดูแลครอบครัวคุณ
มาสิ
ขอบคุณมากค่ะที่ไม่ลืมครอบครัวดอนิค่ะ
อยากจะให้ขอบคุณผู้บริจาค
อืม
ขอบคุณทุกบริจาคทุกท่านค่ะที่ไม่ลืมครอบครัวของเราค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์คุณอามิเนาะฮะ
เดี๋ยวนะ
ในฐานะที่เป็นผู้ประสานงานเครือข่ายดูแลลูกกำพร้าที่นี่ อยากจะบอกอะไรตรงนี้เชิญ
ก็ อยากจะบอกว่าเวลาที่ทุกครั้งที่มีการบริจาคมานะคะจากใครก็แล้วแต่ผู้ที่มีบุญคุณกับเราเราพยายามใช้เงินให้คุ้มค่าที่สุด
ค่ะ
นะคะแล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่บริจาคมานะคะขอให้อัลเลาะห์เพิ่มพูนริสกีตลอดไปนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็ในนามมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านะขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้ผู้ที่เสียสละทรัพย์ใน โดยเฉพาะยิ่งการอิสละห์การปรับปรุงแก้ไขพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของลูกกำพร้าและบ้านนี้กำลังจะสร้างบ้าน เขาคงไม่สร้างทีเดียวแล้วเสร็จนะฮะพี่น้องยังร่วมกันสร้างบ้านให้กับเขาได้มี500มี 1,000 2,000 5,000 10,000 ผู้ใหญ่ใจดีบอกฉันจะให้สร้างให้เสร็จเลย ก็ได้นะครับตามกำลังความสามารถ ถ้าต้องการที่จะร่วมดูแลลูกกำพร้าทั้ง4คนบ้านนี้เนี่ยและหญิงม่ายอีกคนหนึ่งก็สามารถแจ้งความจำนงผ่านยังมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้ามาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์และเลขที่บัญชีข้างล่างนี้นะครับขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผู้ที่ สงเคราะห์เด็กกำพร้าอุปการะเด็กกำพร้านั้นได้อยู่ใกล้ชิดกับรอซูลุลลอฮ์ในสวงสวรรค์ และขอให้อามาน ที่ท่านได้เสียสละนี้ มีน้ำหนักบนตราชั่งในวันกิยามะห์ ลาไปก่อนครับอินชาอัลลอฮ์มีโอกาสจะได้กลับมาพบกันใหม่กับครอบครัวดอนินี้ขอเป็นกำลังใจในการต่อสู้แล้ว การที่คุณได้ดูแลลูกกำพร้าของคุณเนี่ย นี่คือการเก็บเกี่ยวภาคผลผลบุญของคุณเช่นเดียวกันนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย